Conch pearl ไข่มุกสีพาสเทลที่หายากและราคาแพงที่สุดในโลก โดยสีชมพูพาสเทลแสนสวย และริ้วเปลวไฟดังเกลียวคลื่น ที่เปล่งประกายบนผิว อันเป็นเอกลักษณ์ของ Conch pearl อะไรเป็นปัจจัยที่ทำให้ไข่มุกชนิดนี้หายาก และมีราคาสูงลิบลิ่วในตลาดอัญมณี Conch pearl เป็นหนึ่งในบรรดาไข่มุกที่หายาก และมีราคาแพงที่สุดในโลก โดยความนิยมไข่มุกกลายเป็นกระแสขึ้นมาอีกครั้ง เนื่องจากมีความต้องการไข่มุกธรรมชาติทุกชนิด เพื่อชื่นชมความงามอันเป็นเอกลักษณ์ของมัน เราจะพาคุณไปล่วงรู้ความลับของสมบัติล้ำค่าแห่งท้องทะเลนี้ ยังไม่มีหลักฐานทางโบราณคดีว่า Conch pearl ถูกนำมาใช้เป็นรูปแบบของเครื่องประดับตกแต่งในสมัยโบราณ แต่หอยสังเป็นสัญลักษณ์ของจักรวรรดิอินคา และอารยธรรมในยุคแรกๆ ถือเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้า จึงเป็นเหตุผลที่ว่าไข่มุกหอยสังและไข่มุกธรรมชาติอื่นๆ ถูกนำมาใช้ในเครื่องประดับ Conch pearl คืออะไร Conch pearl หรือไข่มุกหอยสังสีพาสเทลนี้ เป็นไข่มุกที่ผลิตจากหอยสังราชินี ซึ่งเป็นหอยน้ำเค็มขนาดใหญ่ มีหลายเฉดสี แต่สีที่นิยมจะเป็นสีชมพู และมีขนาดอยู่ที่ประมาณ 2-3 มิลลิเมตร โดยพบหอยสังราชินีมักอยู่รวมกันเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ มีจำนวนมากถึง 200 ตัว มักอาศัยอยู่ตามหญ้าทะเลในน่านน้ำเขตอุ่น แถบทะเลแคริบเบียน จากรัฐยูกันตังไปจนถึงเบอร์มิวดา Conch pearl เกิดขึ้นได้อย่างไร กระบวนการเกิด Conch pearl นั้นจะเกิดในเนื้อเยื่อของหอยสัง เมื่อมีเศษทรายเล็กๆหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปในตัวของหอยและเกิดการระคายเคือง หอยสังจะหลั่งสารชั้นมุกมาล้อมรอบสิ่งแปลกปลอมนั้นไว้ มีลักษณะเป็นชั้นผลึกที่เป็นเส้นๆ ค่อยๆกลายเป็นไข่มุก ซึ่ง Conch pearl จะแตกต่างจากไข่มุกชนิดอื่นๆ จะไม่มีความแวววาวของสีรุ้งแบบมุกทั่วไป แต่จะมีลักษณะแบบริ้วเปลวไฟเหมือนคลื่นที่เปล่งประกายบนพื้นผิว ยิ่งถ้ามีเปลวไฟที่เข้มและชัดเจนมากเท่าไหร่ Conch pearl ก็จะยิ่งมีค่ามากขึ้นเท่านั้น Conch pearl ที่ดีนั้นจะมีลักษณะเป็นรูปทรงวงรี สีที่ได้ก็จะมีตั้งแต่สีขาว เบจ เหลือง แดง ส้ม น้ำตาล และชมพู ส่วน Conch pearl สีช็อกโกแลตนั้นจะเป็นสีที่หายากที่สุด แต่สีที่พบเห็นมากที่สุดในท้องตลาดก็คือ โทนสีชมพู ชมพูแซลมอน และมีความอิ่มตัวของสีที่ชัดเจนเมื่อส่องกับแสงไฟ อย่างไรก็ตาม Conch pearl ไม่สามารถผลิตได้ในการเพาะเลี้ยง ซึ่งหมายความว่าไข่มุกชนิดนี้จะสามารถพบเจอและเกิดได้เองตามธรรมชาติเท่านั้น แล้วทำไม Conch pearl ถึงหายาก โลกทำให้เราเข้าใจว่าไข่มุกเลี้ยง และไข่มุกธรรมชาตินั้นเกิดขึ้นโดยปราศจากการแทรกแซงของมนุษย์ พร้อมกับคำที่ว่า หายากทำให้เป็นที่ต้องการยิ่งขึ้น เช่นเดียวกันกับอัญมณีชนิดอื่น จะดูมีค่าและมีราคาแพงมากยิ่งขึ้น ถ้าอัญมณีชนิดนั้นมาจากธรรมชาติ ไม่ได้เกิดจากมนุษย์ทำขึ้น จริงอยู่ที่ Conch pearl นั้นมาจากธรรมชาติและหายาก อย่างไรก็ตาม มีปัจจัยอื่นๆ เนื่องจากหอยสัง 10,000 ตัว จะพบหอยที่มีมุกเพียง1ตัวเท่านั้น และมีเพียง1ใน100 เม็ดที่จะพบมีคุณภาพ ระดับที่ใช้เป็นอัญมณีได้ มีหลายเฉดสี แต่สีส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพู และมีขนาดเล็กกว่า 3 มิลลิเมตร ในเปลือกหอยสังประมาณ 10-15,000 ตัว จะพบไข่มุกที่สามารถนำไปทำเป็นอัญมณีได้ไม่ถึง 10% ที่เป็นอัญมณีที่มีคุณภาพ เมื่อรวมกับไข่มุกหอยสังในเฉดสีอื่นๆ ก็ยิ่งทำให้ไข่มุกหอยสังนั้นเป็นที่ต้องการยิ่งขึ้น การเพาะเลี้ยง Conch pearl มีความพยายามในการทดลองผลิต Conch pearl โดยการเพาะเลี้ยงยาวนานถึง 25 ปี แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากหอยสังมีความอ่อนไหวต่อวิธีการที่ใช้ในการผลิตมุกเลี้ยง และเนื่องจากลักษณะของเปลือกหอยที่เป็นเกลียวทำให้ยากต่อการใส่ชิ้นส่วนของเปลือกหอยลงไปยังบริเวณที่ต้องการ จนกระทั่งในปีค.ศ. 2009 นักวิทยาศาสตร์จาก California Antarctic University's Harbor Branch Oceanographic Institute ได้ทำการวิจัยการเพาะเลี้ยงไข่มุกจากหอยสังได้สำเร็จ โดยใช้เวลาไม่ถึง 2 ปี ก็สามารถผลิต Conch pearl ได้มากกว่า 200 เม็ด และเมื่อนำไปวิเคราะห์โดย Gemological Institute of America หรือสถาบัน GIA ก็พบว่าส่วนใหญ่ของไข่มุกที่นำไปตรวจสอบนั้น อยู่ในระดับที่สามารถนำไปทำเป็นอัญมณี และมีคุณภาพที่ดี ซึ่งงานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่าการผลิตมุกเลี้ยง Conch pearl นั้น ไม่ทำให้หอยตายจากการเก็บไข่มุกออกจากตัวหอยทำให้หอยสามารถผลิตมุกได้อีก นับเป็นประโยชน์อย่างมากทั้งทางด้านการค้าและสิ่งแวดล้อม สี ขนาด และรูปทรงของ Conch pearl สีของ Conch pearl ไข่มุกหอยสังมีหลายสี ตั้งแต่สีขาว สีเบจ สีทอง สีน้ำตาล และสีชมพูที่มีหลายเฉดสีแตกต่างกันไป เรียกว่าไข่มุกสีชมพู ไข่มุกหอยสังสีช็อกโกแลตนั้นหายากที่สุดตามด้วยสีขาว ในขณะที่สีน้ำตาลอมเหลืองจะถูกเรียกว่า golden ไข่มุกหอยสังที่นิยมที่สุดตลอดกาลคือสีชมพู มีตั้งแต่ชมพูอ่อน ชมพูแซลมอน ไปจนถึงชมพูเข้มจนแดง แต่ Conch pearl อันเป็นที่ปรารถนามากที่สุดคือ Conch pearl สีชมพู ที่มีริ้วเปลวไฟบนผิวที่ชัดเจน สีของไข่มุกหอยสังนั้นเป็นไปตามสีของเปลือกหอยสังราชินี ซึ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในระยะต่างๆ สิ่งแวดล้อมหรืออาหารที่มันกินเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ไข่มุกหอยสังสีเหลือง มักพบในหอยสังเล็กๆ บางชนิดที่มีเปลือกสีเหลือง แม้ว่าไข่มุกหอยสังสีชมพูจะพบเห็นได้ทั่วไป แต่สีอื่นๆ ก็สามารถสร้างความงดงามและแปลกประหลาดได้เช่นกัน ในปีคริสตศักราช 1995 แบรนด์เฮอร์เมอร์เลอร์ได้ออกแบบเข็มกลัดแมงมุมทารันทูล่า โดยท้องของแมงมุมพิษนั้นใช้ Conch pearl สี dark brown ที่มีน้ำหนักถึง 111.76 กะรัต ซึ่งเป็น conch pearl สีน้ำตาลที่ใหญ่ที่สุดและหายากที่สุดเท่าที่เคยพบมา รูปทรงของ conch pearl รูปทรงของไข่มุกหอยสังที่มีคุณภาพระดับ gem quality มักเป็นรูปทรงวงรี ซึ่งสามารถนำไปทำเป็นอัญมณีได้อย่างสมบูรณ์แบบ แต่พบได้หลากหลาย ตั้งแต่รูปทรงธรรมชาติจนถึงทรงกลม แต่มีน้อยมากที่จะเป็นทรงกลมอย่างสมบูรณ์แบบ โดยรูปทรงที่เป็นวงรีรูปไข่สมมาตรจะเป็นที่ต้องการมากที่สุด ขนาดของ conch pearl ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากในการหา conch pearl ที่มีขนาดใหญ่เกิน 3 มิลลิเมตร และ conch pearl ที่มีน้ำหนักมากถึง 10 กะรัตนั้น ถือว่าเป็นเรื่องพิเศษ โดยในปีคริสตศักราช 1905 เฮนรี่ วอเตอร์ส ผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ศิลปะวอเตอร์ส ในบัลติมอร์ ได้ซื้อสร้อยคอเส้นยาวจากทิฟฟานี่แอนด์โคให้หลานสาวของเขา ลูล่า ดิลาโน และในปีคริสตศักราช 2015 นักอัญมณีชาวสวิสและเจ้าของแบรนด์บองโกเชียน ได้ออกแบบสร้อยคอซึ่งประกอบด้วยไข่มุกหอยสังสีชมพู ที่จับคู่กัน 32 สี โดยมีน้ำหนักถึง 23.97 กะรัต ซึ่งเป็น conch pearl สีชมพูขนาดใหญ่ ที่มีน้ำหนักถึง 3.6 กรัม หรือ 23.50 กะรัต โดยเป็นหนึ่งในตัวอย่างของ conch pearl ที่ใหญ่ที่สุดในโลกณเวลานั้น มูลค่าของ conch pearl ขนาด รูปทรง สี และเอฟเฟกต์เปลวไฟ จะเป็นตัวกำหนดมูลค่าของไข่มุกหอยสัง ราคาของไข่มุกนั้นแตกต่างกันจะมากหรือน้อยนั้นขึ้นอยู่กับความหายาก ไข่มุกมีคุณภาพในระดับดีเลิศ ปัจจุบันจะมีมูลค่าสูงถึง 15,000 เหรียญต่อกะรัต แต่จะเป็นไข่มุกที่หายากเป็นพิเศษ ไข่มุกหอยสังคุณภาพสูง มักมีราคาที่ประมาณ 4,000 ถึง 7,000 เหรียญต่อกะรัต และไข่มุกที่อยู่ระดับดี แต่ไม่ถึงกับดีมากจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 3,000 เหรียญต่อกะรัต Conch pearl ที่ใหญ่ที่สุดในโลก หนึ่งในไข่มุกหอยสังที่รู้จักกันดีที่สุดในประวัติศาสตร์ โดยมีขนาดใหญ่ถึง 45 กะรัตนั่นก็คือ เซตสร้อยคอ Conch pearl ลูกแพรสีชมพูจากแบรนด์ Henry Winston ที่ผลิตในปีคริสตศักราช 1980 ต่อมาภายหลังถูกขายไปจนกระทั่งลิสเทเลอร์สวมใส่เพื่อถ่ายแบบลงหน้าปกของนิตยสารฉบับหนึ่งในปีคริสตศักราช 1990 และถูกประมูลเปลี่ยนมือไปหลายต่อหลายครั้ง จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ทราบว่าสร้อยคอเส้นนี้อยู่ที่ไหน Conch pearl กับการออกแบบเครื่องประดับ ความนิยม Conch pearl เริ่มมีให้เห็นในยุคปลายวิกตอเรียนและเอ็ดเวิร์ดที่เรียกว่าไข่มุกสีชมพู เครื่องประดับที่โดดเด่นจากยุคนี้คือเข็มกลัด Conch pearl ของควีนแมรี่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของนิทรรศการที่มีชื่อเสียงว่า The Allure of Pearl ณ พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติแห่งชาติสมิธโซเนียน ในปีคริสตศักราช 2005 ประดับด้วย Conch pearl ธรรมชาติสีชมพู 2 เม็ดน้ำหนัก 24.90 และ 28.10 กะรัต เข็มกลัดได้รับการออกแบบโดย Crown Jeweler ซึ่งปัจจุบันก็คือ Garrard & Co และเครื่องประดับ Conch pearl ที่สำคัญในสมัยเอ็ดเวิร์ดแบบดั้งเดิมอีกชิ้นหนึ่งก็คือ จี้ห้อยคอจากแบรนด์ Tiffany & Co แต่ไม่ใช่เครื่องประดับ Conch pearl ในยุคนี้ทั้งหมดที่ออกแบบให้จัดวางด้วยอัญมณีที่มีขนาดใหญ่ แต่พอรูปทรงของไข่มุกนั้นเหมาะอย่างยิ่งกับการเป็นอัญมณีที่นำมาใช้ในการออกแบบเครื่องประดับสไตล์อาร์ตนูโวอันเป็นที่นิยมในยุคนั้น และถูกใช้บ่อยๆ เพื่อทำเป็นเกสรสำหรับการออกแบบเครื่องประดับที่เป็นการเลียนแบบธรรมชาติ อย่างเช่นดอกไม้ การฟื้นคืนความนิยมของ Conch pearl ก่อนที่วิธีการเพาะเลี้ยงไข่มุกด้วยฝีมือมนุษย์จะประสบความสำเร็จในปีคริสตศักราช 1920 นั้น ไข่มุกธรรมชาติมีค่าเท่ากับทับทิม มรกตและเพชร เมื่อไข่มุกที่ได้จากการเพาะเลี้ยงมีการผลิตออกมาจนล้นตลาด จึงทำให้ไข่มุกมีราคาถูกและลดความพิเศษลงไป ทุกวันนี้การเพาะเลี้ยงไข่มุกทำกันอย่างแพร่หลาย และจำหน่ายไปทั่วโลก แต่ในทางกลับกัน Conch pearl นั้นต้องอาศัยการเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ และพบได้ในแถบทะเลแคริบเบียนเท่านั้น จนถึงขนาดนี้ยังไม่มีไข่มุกหอยสังที่เพาะเลี้ยงออกสู่ตลาดมากนัก จึงทำให้หายากยิ่งขึ้น ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ